นี่แหละ หลาน
รู้มาแล้ว
พี่น้อง <laughs> ปลาแต่คืนนี้ มันยังเหลือแต่หัวเพิ่นกินเลย ยังเอาลงมาให้ปิ้งให้อยู่ คืนนี้เฮ็ดเอ้อว่าตื่นมื้อเช้ามาว่าเอามาปิ้งต่อ โอ้ ดก เก็บผักบั่ว มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูป่นมะเขือ หอมป้อม สบายดี โอ้ย ผมพึ่งกับจัก <laughs> ผมพึ่งแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้กาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกินแบบลาวๆ อาหารลาว มื้อนี้กาจะมาปิ้งมะเขือป่นซี้นะ เดี๋ยวๆ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูป่นมะเขือ เหนี่ยนมะเขือ เฮาสิป่นใส่ไข่ ไข่เฮาก็ต้มแล้ว หลังจากที่นึ่งข้าวเป่าไฟแล้ว ก็สิมาป่นมะเขือ อ๋อ มันก็บ่แห้งปานใด นี่เฮาสิป่นมะเขือ มะเขือกับมะเขือเฮาเอง มาเริ่มกันเลยทุกคน
อ้าว กูหาบ่เห็น
หมากแตง มันหก มันบ่อยากเห็น เอาไปเปะไปกิน มีแต่มะเขือ มะเขือดกอีหลีเนาะแม่เนาะ เจ้าก็บอกเขาเจ้า
เออ เหี่ยวก็มี โอ้ย อียุยก็มี
เออเนาะ ลืม ไผก็มีหมดเลย ไผก็ปลูก ไผก็ปลูกหลายๆ เพิ่นว่า
เอื้อยเมื่อ
กำลังผิดกันกับแม่อยู่พี่น้องเอ้ย กำลังเถียงกันกับแม่แล้วตอนนี้ เถียงกันกับเพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเจ็บแขน ข้อยลอยแขน ข้อยปวดแขน ผัดเพิ่นผัดหิ้วน้ำไปหาหดนั่นหดนี่ ทั้งที่เฮาอะหดแล้วแหละได้ บ่แม่นว่าบ่ได้หด ก็บ่ฮู้เป้าความหมายเพิ่นคือกัน คันว่าเฮายังบ่ได้หดก็ไคแน่ อันนี้ต้นไม้เขาก็หดแล้วแหละ เพิ่นยังสิไปหิ้วอีก บัดแล้วเพิ่นมาจ่ม โอ้ยเจ็บแขน เป็นญ้อนหิ้วอันน้ำหดต้นไม้ เพิ่นว่าได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปฟ้องลูกสาวเพิ่นแล้วบัดนี้ ลูกสาวเพิ่นก็มา โอ้ยลูกชายก็อยู่นำแม่ก็ให้แม่หดต้นไม้ต้นตอก หิ้วน้ำหด เจ็บแขนเจ็บขา เพิ่นว่าได้ ก็ผิดไปอีกแล้วเจ้าก็ได้ เพิ่นก็ได้คะแนนตื่มอีก เพิ่นก็ได้คะแนนตื่มอีกอยู่10คะแนน ลูกชายก็ถูกลบ100คะแนนแน่ ตอนนี้เรากำลังเอาน้ำปลาแดก <laughs> อยู่กับแม่แต่ละมื้อหาพี่น้อง ผิดกันน่ะเกือบคุมื้อ แต่ก็คือนั่นนี่แหละเขาเจ้าว่าเนาะอันหยัง คนที่มักผิดกันเถียงกันน่ะมักสิได้อยู่นำกัน คนที่เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เถียงแหละ เขาเจ้าบ่ได้อยู่นำ อาหารมื้อนี้จ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันมื้อนี้เฮาลงมากินข้าวกับแม่อีกแล้ว กินข้าวแล้วก็เว้าพื้นไปสองแม่ลูก มาเด้อพี่น้องหลังจากเฮ็ดกินแล้วมาเด้อ กินนี่ อันนี้เป็นอาหารแม่ อันนี้เป็นอาหารกากิน อันนี้เป็นอาหารไอ้กากินเด้อ แล้วก็มีผักสลัดพร้อม แม่เลามักกินผักสลัด หมากแตงก็ปลูกเอง มะเขือก็ปลูกเอง สลัดก็ปลูกเอง หมากแขว้งก็ปลูกเอง โอ้ปลูกเองหมด ซื้อตัวนี้เด้ซะ
บ่มีเงินซื้อ
ตัวนี้ซื้อแต่ปลา ว่าเฮาอันนั้น เดี๋ยวสิลองแม่กินบ่ได้เด้ตัวนี้ แม่นบ่แม่
เอ้ยเนาะ
ครับมาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน สิกินอะไรเบิ่ง ครับ แม่กับพี่น้องเอ้ยเจ็บขาเจ็บแขน เราบอกว่าเราเจ็บบางทีเราไปซักยาเด้แล้วมันลอยหมดเลย
ในห้างว่าซักอีกขอ ไปก็ซัก ผู้หลับไกลเลย เอามานอกกินจะห่ม
ຍັງບໍ່ທັນຢາກເຂົ້າປານໃດພີ່ນ້ອງ.
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ດຽວເຮົາຊິໄປຫາມາຕື່ມເດີ ຄັນມັນຊິໄດ້.
ເອົາໄປໃສ່ແລ້ວ ມັນປະກອບຜັກຄາ.
ມັນແດດອະດິ ເຮົາເຫຼື້ອມຕາ ເຮົາເຫັນແດດ ເວົ້າກັບແມ່ສອງຄົນ.
ແລ້ວກິນເຮືອນກໍຫຼາຍຄົນ ແຊບ. ຢູ່ນາບໍ່ຫຼາຍຄົນກໍແຊບ ກິນເຂົ້າປ່າ ຢ່າວ່າແລ້ວກໍວ່າ
ກິນຜັກຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ແຂງແຮງ. ເຈົ້າກໍກິນຜັກຫຼາຍໆແດ່ ມັນເປັນຜັກປອດສານພິດນະ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານດອກ. ຜັກເຮົາປູກເອງ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸຍ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ສານເຄມີ ໃສ່ຝຸ່ນຄອກເອົາ. ນີ້ກະ
ງາມມະເຂືອນະ
ຍັງບໍ່ຢາກເຂົ້າປານໃດ ແຕ່ວ່າກິນໄດ້ກະເພາະຂຶ້ນ. ເພາະວ່າຄືນນີ້ກິນຫຼາຍແລ້ວ ອີ່ຫຼີເດ້ ເຮົາກິນເຂົ້າຕອນແລງຫຼາຍໆ ຕອນເຊົ້າຈະເປັນຫຍັງ.
ໂອ້ຍ ເນາະ ມັນສວຍ.
ເຂົ້າກໍຕິດມື ເຂົ້າຕິດມືເຂົາ ອັນບູຮານເພິ່ນວ່າຍັງກິນໃຫຍ່ຢູ່ <laughs> ອັນນີ້ກໍເຖົ້າແລ້ວ.
ມານັ່ງກິນຫຼາຍຄົນເນາະ ແຊວໆ ມ່ວນ. ບ້ານນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ເອື້ອເຟື້ອຈ້າ.
ເຂົາໃສ່ເກືອບັກຫຼາຍ.
ຕີແຕງອອກລິ້ນ
ຫາກະເຂົ້າດີແຫຼະ ຫຼານ
ລຸງມາແລ້ວ
ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ປາແຕ່ຄືນນີ້ ມັນຍັງເຫຼືອແຕ່ຫົວເພິ່ນກິນ ຍັງເອົາລົງມາໃຫ້ປີ້ງໃຫ້ຢູ່. ຄືນນີ້ເຮັດເອາະ ວ່າຕື່ນມື້ເຊົ້າມາວ່າເອົາມາປີ້ງຕໍ່. ຕອນເຮົາເຮັດ ຕອນເຮົາກິນລາບກັບເຈົ້າໃນນີ້ເດ້ ລາບໝອກລາບໝູອີ່ຫຍັງ ອັນນີ້ຈັກແບບໃດ ກິນເຂົ້າເຮົາກິນ ຫຼືວ່າເປັນອາຫານບໍ່ແຊບ <laughs> ເຮັດກະຕິຕິນັ້ນຕິນີ້ ແຕ່ແທ້ອາຫານເພິ່ນບໍ່ແຊບອະ.
ลองกินลาบอันนั้นเบิ่งแหล้ว โอ้ ลาบซี้นเบิ่งแหล้ว
หวานเนี่ยจ้ะ
แล้วเราก็อยากกินปลาหมึกด้วยเนาะ คือเห็นเขากินหั้นเด้แม่ กุ้งอิหยังอันนั้น ตอนเราไปเวียงหั้นนะแม่ เฮาสิเล่าสู่ฟัง ตอนเราไปเวียง เราไปเฮ็ดเวียกนำเขาอันนะ เดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นพาไปอันกินอันนี้อาหารทะเลพี่น้อง อาหารทะเลตัวเองคันบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่อิหยังเนาะ แบบจักเขากินแบบใดเนาะ บ้านเราก็บ่ได้สู้ได้กินดอก ว่าแบบกุ้งก็สิโตใหญ่ๆแหน่ แล้วก็กะปู อันเขาเอิ้นกะปูอิหยังแหละ
โอ้ยจะเลย
บักใหญ่แล้วลาวคีบอันง่ามมันมาให้กินตั้งโตก็บ่ฮู้เลยเนาะ ก็คิดว่าก็ฮู้อยู่ว่าเขาเจ้ากินซี้นทางในหั้นนะ แต่ก็เนาะ ตัวเองก็น่าอายแหน่ บ้านนอกเข้าเมืองซี้นะ โอ้ยว่า จังว่าแต่ว่าตอนเราขึ้นลิฟต์หั้นนะแม่ <laughs> เวลาลิฟต์มาจืดเลย ทางนี้อยากหงายเงิบนะ โอ้ย เอื้อยอันน่ะผู้พาไปแล้วจนหัว เอาเพิ่นขึ้นคันไดเลื่อนกะ <laughs> เวลาอันขึ้นไปแล้วมันสุดแล้วหัวจนเสียไป เอื้อยจนโอ้ยแล้วว่า
จะสอง
ป้าอิ่มแล้วยังสิกินข้าวเจ้าอีกพี่น้อง มาฮอดนี้บ่าวกล้าก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวกล้าแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ เป็นแฮงใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง และที่สำคัญพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดอันกระดิ่ง เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่กล้าอัพคลิปลงเด้อ ถ้ากดติดตามแล้วล่ะ แสดงว่าบ่เห็นคลิปเนาะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้า ขอบมกขอบใจหลายๆ
เบิ่งไก่ซะ